โอ้โห หนาขาวเกินไปแล้ว 2-3 เดือนมานี่นะครับ ไม่ได้ออกแดดเลยนะครับ ไม่ได้ออกทะเลไม่ได้ทำเกี่ยวกับกลางแจ้งเลยนะฮะเพราะว่ามีทีมงานที่ฟอร์มทีมขึ้นมาทำแทนเรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็เลยมีหน้าที่ออกแบบดีไซน์ ช่วงเวลา 2-3 เดือนมาเนี่ยผมออกแบบเรือไปเป็น 20 รุ่นเลยนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ทำคลิป นำเสนอเทิดแผนกเขียนแบบเรือนะฮะก็คำนวณเรือเรียบร้อย ชอบคือพยายาม move ตัวเองมาอยู่ในตำแหน่งที่ตัวเองชอบที่สุด เพราะว่าเถ้าแก่ก็ เราก็กระจายให้ทีมงาน 7-8 คนช่วยเป็นเถ้าแก่ด้วยนะครับดิวลูกค้าตามงวดงาน วางบิลทำเอกสารทำต้นทุนก็คือ ตอนนี้ก็มีทุกอย่างลงตัวแล้วหลังจากเปิดมา 28 เดือนนะครับ อู่ต่อเรือนี้ วันนี้มาทำคลิป หลายๆ คนสงสัยว่าไอ้อู่ต่อเรือเดิม 40-50 ไร่มันก็ใหญ่พอแล้ว ทำไมต้องย้ายอู่ต่อเรือจากอำเภอทับสแกมาอำเภอเมืองประจวบ เข้ามาแล้วครับในทางเข้าจากถนนหลักนะครับ ตอนนี้เราย้าย สิ่งที่ทำให้เราต้องย้ายโรงงานมาถึงที่นี่ได้เลยนะครับ นี่ไง <laughs> เห็นอะไรยัง เห็นอะไรหรือยังทุกคน เห็นอะไรหรือยัง นี่ อันนี้แค่น้องๆนะ เป็นหลังคาเรือ เดี๋ยวเจอรุ่นพี่นี่คาอยู่ตรงทางออกนี่ ออกไม่ได้ นะฮะ <laughs> นี่นะครับเรือขนาด 75 ฟุตกว้าง 10 เมตร ที่เราต้องตัดสินใจย้ายโรงงานมาเพื่อ อยากขยายดู ย้ายโรงงานมาเพื่อเหตุการณ์นี้แหละครับ นี่ เรือกว้าง 10 เมตรเธอ ขนาดประตูโรงงาน 11 เมตร ไปไม่ได้แล้วอ่ะ เอาสิ เดี๋ยวจอดรถแป๊บหนึ่ง จอดรถเรียบร้อย วุ่นวาย <laughs> วุ่นวาย นี่นะครับUpper Deck แล้วก็ Flybridge ของ เรือ 75 ฟุตแกรนบารอน กว้าง 10 เมตร ประตูโรงงานโดนรื้อไปแล้วนะฮะ คือโรงงานเนี่ยออกแบบไว้คือ ประตูเนี่ย 11 เมตรนะครับ แล้วออกไม่ได้ก็เลยต้องรื้อ ประตูโรงงานเพื่อที่จะ ตีวงออก เรือเนี่ยกว้าง 10 เมตร นะฮะ หลังคาเนี่ยกว้าง 8 เมตร 50 นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆที่กว้าง 10 เมตรเนี่ยโดนออกมาสร้าง ข้างนอกเรียบร้อยแล้วเป็นการวางแผนในช่วง28เดือนที่ผ่านมาที่เราย้ายมาอยู่ที่อำเภอเมืองนี้นะครับ แต่ลำเนี้ยผลิตตั้งแต่ที่ทับสแกและ ลำแกรนบารอนของคุณโบ๊ทนะครับ75ฟุตกว้าง10เมตร ดูสิทุกคนดูสิทุกคน ก็เลยต้องพังรั้วออกไปเลยอีกด้านหนึ่งเพื่อตีวงแล้วก็ถมถนน ถมทางของฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเคลียร์ถนนทั้งหมดเลย นี่ เคลียร์ถนนทั้งหมดเพื่อให้มันโล่ง ยาวไปข้างในไปหมดเลยครับ คือเหตุผลที่ เราย้ายมาที่โรงงานนี้หลักๆเลยนะครับเพราะว่าใกล้ทะเลและมันมีเส้นทางที่สามารถพาเรือไปลงทะเลได้ โดยที่โรงงานนี้นะก็จะอยู่กลาง ไร่สับปะรด นะครับกลางฟาร์มสับปะรดเลยทั่วเลยนะครับเป็นสับปะรดหมด มันก็จะมีไม่มีปัญหาเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรของโรงงานเรานะครับ นี่แหละหนึ่งในเหตุผลที่เราต้อง ย้ายโรงงานแล้วก็ระเบิดประตูนี่เรียบร้อยทุกอย่างในการทำงานมันก็มีการวางแผนและมันก็มีการผิดแผนนะครับอย่างรถหัวลากเนี่ย ซื้อมาในราคาไม่กี่บาทในสภาพ ที่ผุพังแล้วก็มา modify ใช้เงินประมาณ 300,000 นะครับในการซื้อน้องวอลโว่คันนี้มา เพื่อมาลากเรือ ตัวนี้โดยเฉพาะแล้วก็ เทรลเลอร์หางปลา เขาเรียกก้างปลานะครับซื้อมา2อัน เพื่อเอามาชนกันเพื่อมาลากเรือลำนี้โดยเฉพาะ นะครับถ้าไม่ผ่านเรือลำนี้เราก็จะไม่สามารถทำเรือใหญ่ได้อีก ทำไมต้องเป็นเรือแกรนบารอน เพราะว่าเราดีไซน์ไว้ว่าท้องเนี่ยมันจะต้องกว้าง2เมตร90ถึง3เมตร10เพื่อจะได้ให้ภายในห้องนอนของเรือ2ท้องนี้นะครับ มีขนาดไม่แพ้กับเรือ monohull หรือเรือท้องวีลูกค้าจะต้องใช้เรือ2ท้องที่มีห้องนอนใหญ่เบ้อเร่อเทอให้ได้คือลำนี้เนี่ยผมออกแบบไว้ตอนแรกก็คือเป็นเรือขนาด75ฟุตแล้วก็ กว้าง9เมตรแต่คราวนี้คุยกับคุณโบ๊ทลูกค้าว่าเฮ้ยเราไหนๆเราก็อยากได้ห้องในท้องที่มันจะมีขนาดที่เหมือนกับ Master Room เลยในแบบ Master Bedroom เลยในห้องนอนนะครับแล้วก็ทางลงทะเลของที่ทับสแกนเนี่ยมันยากมันคดเคี้ยวมันแคบ นะครับก็เลยมาดูว่าพอดีบิดาข้าพเจ้าเนี่ยพ่อของผมเนี่ยเขาก็มีที่อยู่ประมาณ20 30 40ไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> แถวๆเนี้ยนะครับเราก็เลยมาขอคุกเข่าขอพ่อว่าเฮ้ยเรามาตั้งที่สร้างเรือตรงนี้ได้ไหมพ่อก็เลยบอกว่าโอเคมันง่ายกว่าก็เอาลูกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมาสร้างที่นี่แล้วก็ทำประตูทางออกไว้ประมาณ11เมตรอย่างที่บอกอ่ะ11เมตรเพื่อให้เรือลำนี้ออกได้แต่พอไปไปมาหูลืมว่ามันต้องตีวงเว้ยพอตีวงก็ไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้วก็เลยต้องนี่แหละครับตามสภาพทุบโรงงานทุบประตูโอ้ยรื้อเละเทะไปหมด โอ้ยเราคิดถึงชาวเรือทุกคนนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมา 3-4 เดือนมาอีกทีตัวขาวจั๊วะเลย <laughs> เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะครับคบเด็กสร้างเรือนะครับ เพื่อจะได้ให้พี่ๆน้องๆได้สนุกกับการทำเรือของพวกเรานะฮะ บางอย่างมันอาจจะไม่อยากลงโซเชียลเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ มีหลายๆท่านร้องขอมาให้ไปรีวิวเรือนู้นเรือนี้คือผมบอกตรงผมไม่กล้ารีวิวเรือคนอื่นนะด้วยความที่เราเป็นคนต่อเรือด้วยแล้ว ความรู้ยังไม่เยอะพอที่จะรีวิวเรือคนอื่นอ่ะ เอาง่ายๆ <laughs> อ่ะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องคบเด็กสร้างเรือของเราด้วย เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปเยอะๆนะฮะ วันนี้เด็กสร้างเรือไปก่อนเด้อสวัสดีครับ